สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องนะ้องโบก็จะยุงฟังไทยแล้วก็ฟังเล่านะจ๊นะนอไปที่เมืองนองน,นั่นเลยจ้าเมือนี้ก็าพ่อจะจองชาวลาเช้สาววสาวรสดีนนะ้องโบแม่พี่น้องนอะตอนนี้เขาก็อยู่ที่สวนตะจุจักแมะพี่น้องนอตลาดนัดชลตะจุจักนะจ๊ะนอเชาวลาวกับชิพาพ่อแม่พี่น้องไม่ยางดึงตลาดสวนตะจุจักนะ้องคนพี่น้องนอะว่า,วามีสินค้ายังไงวางขายน้าจ้าไปกันเลยน้าจนะ๊ะนอ ขอมากขางในนะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในของสวนจัจจักนะพ่อแม่พี่น้องนะป้าหนักท่องเที่ยวร้ายลิพ่อแม่พี่น้องสวนจัจจักคนร้ายขากมาจนะเนโน่มึงเน่กปะนี่แต่นะักท่องเที่ยวแล้ะจันโน่คนร้ายขากมาพี่น้องเอ้ยมึงเน็กก่อนร้ายขากไล่เนะแล้ะจันาะ่ชิ้นขาเป็นกันลายได้พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าแพชฌฆันแล้ะจันโะน่ขอมากเลยคือแบบพุ่งเครื่องขนาดแล้วพี่น้อง ถนนเดยวคือแบบปิดเลยเห็นยางนะพี่น้องแบบว่าบุมีรหลดแลนเลยเนาะจ้ะนแนบบ่กวนี่แต่นักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยคนจีนคนร้ายคนจีนเลวพี่นอ้องเ้อพฝรั่งม่ค่อย,ยร้ายอะไรแต่ว่าก็มีอยู่น่นาะจะเนาะนะ <c oughs> ักท่องเที่ยวห้ายผักร้ายแหนพี่น้องคนไทยกับร้ายเนาะจะเนาะของกระถูกเนาะพี่น้องเนาะแบบเสือพาในตูนลล้หลอดรอยเนาะจ๊ะเนะี <c oughs> ่ยนี่เสือพาบแบบ สุดละลอยน้อพี่น้องเนาะบ่แพงเนาะจ้ะคนกัดลายน่าจะเนาะแบบคนลายค่ะน่าจะเนาะแบบสองฟังขาเพป็นกับทายอันทองทายเพียงน้อพี่น้องเนาะเพราะจีเป็นกระเป๋าแฟชั่นเนาะจ้ะ เรีวยว่าเสื้อผ้าแฟชั่นน้าพี่น้องเนาะลายขนาดนะจากมึงในกบก้นนะเออห่างห่างท่างช่องหางนี่รายน้าพี่น้องเนาะมึงในกว่าลายขาดรายเนี่ยนาะจา้ะเออบบมีบอลเดะบอลเดะคือมีอ,อันนี้น้องเขากบโชว์ความสามารตัดจัะเนาะ เสื no. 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 ้อผาลายแห้งเนาะพี่น้องเนาะบ่แพงเนาะจ้ะเนาะอันนี้ยังพิมพ์กระจกก็มีแต่ร์หกสิบบาทนึงน้ะจันจ้ะนี่ก็บชิเป็นธนามีปลายเป็นส่วนตัดจุจักกินดีต้อนรับเนาะจ้ะเนาะทางางเป็นการชิเป็นแบบขายโค้บแบบหนลายเนาะพี่น้องฮัลโหล ได้แต่คำเดียวเลยพี่ดองเอ้ยฮัลโหลเดี่ยนะจ๊ะกระเป๋าลอยหาสิบบาทน่นจจะเนาะร้านชาลากัเบิ่งเข่าเบิ่งกันนะจ๊ะว้าวสวยจังเลยสีเขียวเหนียวใจน้วงงามจ้ะใช่นะต่างชาติ การท่องเตียงวมิเต้ค่อยงามๆนะให้ตรงไหนก็สูงขาวหุ่นดีเถอะนะนี่กระหานหมวกหานกระเป๋านะพ่อแม่พี่น้องเนาะโร้ายน่าจะเนาะนักท่องเที่ยวกับร้ายตึงไหนกว่าร้ายนักท่องเที่ยวและพี่น้องร้ายกระดาเดียเนาะหานเพื่อนกะคล้ายเสือผ่าคล้ายอันนี่ตัวกระเป๋าโคกหมวกนะาจะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายขากเนาะจ้าแบบว่ามีครบทุกอย่างเลยน่าจะเนาะ นี่กับนี่นี่กับเวลาหาโมงสี่สิบปลายน้าทีน้าพี่น้องเนาะกับสิเกไก่พวกโมงคนกันไร่น่าจะเนาะแบบบรรยากาศน่าจะแบบยามแรงเนาะคนมาอย่างตลาดนัดน่าจะเนาะแต่มันบูฮอนเนาะพ่อจาแบบเอาคนกลับมาไลยๆน่าจะไงปะอูชาลากับบุรุเคยเขามาจ้าเถื่อนน้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมีแต่ว่าชวนตะจุากชวนแตวุจักตลาดนัดวัดไร่แต่เถะแต่ว่าเขากับบุรุเคยเขา ไมย่งางจักเทอร์เนาะจ้ะเนาะอันน,น,นี้ก็เป็นวัลยุธทธของซาลาวนั่นน้อพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นวันเสาร์คนกัดที่ออกมาอันจืดื่องใส่โคงซอยร้ายนั่นพี่น้องเนาะคอนออกมายางเหล็ดน่าจะเอาบรรยากาศชิวๆเนาะเป็นห่านโคมไฟโดยไม้เนาะพี่น้องเนาะแบบธรรมชา,าติเลยทำแบบไปก็เริ่มเปิดไฟเนาะพี่น้องเนาะแบบสวยงามเนาะจ้า ตังนี้เพิ่ก็เริ่มเปิดไฟนะ้อจ,ๆๆะจ้าแบบว่าแบบไก่สีฮกมล้งนะนใจมันไม่มกระทำเนี่ยแหละเนาะาก็ะิเป็นแบบคันเนียงพืนเนาะจาะบบ้าเนาะงายนะจักรพี่นาะไม่้องกบเค็กน่อย ของหนาลักแห้งอะไน่าจะนาะอาองมพี่น้องเนาะอุ้ยชา่น่ารักน่ารักนารักน่าจะน้อ๋อสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้อง คนงามแบบมีของแต่งบ้านนะพี่น้องงามงามนะจ้ามึงได้กว่าดูลาแถนั่นเด้อพี่น้องเห็นตะลายมงได้กว่าตื่นตาตื่นใจแห้งน่าจะเนาะมึงได้กว่ามีค้นหนอกมานะถึงว่าสิเป็นกลางคืนคนกต่ยังหลายอยู่นะพ่แม่พี่น้องเนาะสงกับว่าตลาดกลางคืนเนี่ยลีน่าจะเนาะ กระเป๋าแฟชั่นด้วยพี่น้องเด้อเนี่ยออกไม่ฮะนาะจาะเนาะเออคำนาะจ้ะนักท่องเที่ยวกันยังแด่น้ำเก่านะพี่น้องเนาะคนกันย่างอยู่จ้ามืงในีก็ทั้งสองฟังเลยจ้ะเนาะเปิดฟืนเปิดไฟขายของนะจ๊ะเนาะเสือกับบแพงนะพี่น้องตัวละสองร้อยตัวละหกสิบบาทตัวละร้อยมีเบิร์ดนะจ๊ะเขามาในหางของสวนดัตจักพี่น้องเนาะ มีหุบเสือนะาจะหุบหนกโอ้งามงามพี่น้องข้ารองเท้าเราพี่น้องนะบแพงน่าจนะน้อง,นะงนะอง่อนเด็กหน่อยก็มีเลยจ้าอันนี้ลอยหาซิปน่าจะน,นี่ก็คือสิบเป็นบรรยากาศในห้างของแมเนานะพี่น้องเนาะของสวนตะจุจักแต่ว่าตอนนี้ก็ ประมาณทุ่มกลัวแหละน้พี่น้องเนาะคนก็นอยากเบิด์แน่แล้วเนาะจ้าอู้เย็นได้พี่น้องเลยยางข้างนอกแต่ฮิงกำลังยงงางเข้ามา้านะจ๊ะเนาะสิเป็นแบบงานโอท็อปเนี่ยนาะพี่น้องเนาะของมาลดราคาจเะเนาะจ้าลายจ้ะเอาไปไหมงานโอท็อปแนละ้วพี่น้องเนาะงานแผ่นเอาเสือยืด เสือมีหอมาเซลล์นะ้องพี่น้องนาะ่อยเก่าๆนะจ๊นะบอแพงเนาะจ๊ะน้องามนะสวนทุ่งนี่ชิม,มิแต่ของเหรียญของโซนะพี่นอนะอ้องเนาะอีมาตุกอี <c oughs> มาติกอนี่ก็สรางขาวก็อัปเดตสถานการณ์สวนแต่จุจักระสุดนะพี่น้องเนาะงามขำขึ้นกับชิระมาณนี้แหลนะนาะจ้าข้าแน่ามาคลิปนี้กับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ รดทรัพย์สขัยให้สาวลา,าสาวสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหนาเด้อจ้าขอบคุณค่ะ